เค
Good evening teacher
Good evening teacher How are you today?
How are you today?
เราไม่ได้เรียนโรงเรียนคริสต์แบบฉันแน่เลย
ใช่
คุณอยู่กับช่อง
โฮะ
วันนี้ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
ด่วนจีจริงๆต้องแวบออกจากการกินข้าวเย็น
ใช่
มาเพื่อทำ react นี้เลย
เพราะว่าตอนนี้คือเวลาเลิกงานแล้วหกโมงเย็น
ใช่ออกตัวเลยเพราะว่า <laughs> นี่ออกตัวแล้วเนี่ย
โอ้ปะเอาตัวสิ
เลิกงานจริงๆนะหกโมงเลิกงานแล้ว
ไม่เพราะว่า เพราะว่าคลิปเนี้ยคลิปที่เรากำลังจะทำบอกไปเลยละกันว่าเรากำลังจะดู
เอ่อคลิป teaser แรกของ
ไหม
เอฟ
เอฟโฟร์ Thailand
โฟร์ Thailand นะจ๊ะ ซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนก็มีข่าวแว่วออกมาแหละว่า GMMTV อ่ะเขาไปซื้อลิขสิทธิ์เอฟ
ลิขสิทธิ์
โฟร์ Thailand มาทำ
แต่ว่ายังไม่ได้เคาะว่านักแสดงอ่ะเป็นใครบ้างมันมี
เออนักแสดงคือใคร ใช่ไอ้ต้องบอกก่อนว่า
เออ
เรามาทำมันเนี่ยเพราะว่าเจบุ๊ก
เจบุกที่
พูดพูดไปก็ไม่รู้จักหรอกเจบุ๊กคือกระเทยคนหนึ่งที่เออมีอุปนิสัยชอบนัดเย
แต่งหญิง
แต่งหญิงแต่ง drag เนี่ยที่เขาได้มีบุญวาสนาได้เข้าไปทำงานใน GMMTV
<laughs>
เขาก็แบบเออแย่มาว่าแบบอุ๊ย เอฟ โฟร์ จะออกอ่ะเนอะโหทำ
โหลองทำ react ดูซิ
โหทำให้หน่อยสิอะไรเงี้ยก็แบบอ่ะเราก็จะคิดซะว่าเขาคือลูกค้าเลยแล้วกันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ให้เงินเราทำเลยทำเพื่อพี่บุ๊กแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่า
เออ ทำเลย
cast ใหม่เนี่ย
เป็นใคร
เป็นใครวะ
ใครจะมาเล่น
ซึ่งเขานี่เขา มีการทำเนี่ยประกวด หานักแสดงหน้าใหม่ผู้ชายเหมือนจะ
อ่า เออ
cast เป็นบทผู้ชายมั้ง
เออ
ซึ่งหลังจากนั้นไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
เราไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าได้นักแสดงหน้าใหม่หรือว่า
ไปแล้วตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย
หรือหรือว่าเป็นนักแสดงที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอันนี้ไม่รู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมาดูพร้อมกันว่า
เออ
สี่ห้าหกเจ็ดคนนี้เป็นใคร
แต่ว่าก่อนไปดูเธอมาเดาก่อน มันมีมันมีห้าคนใช่ไหม
เอาคาแร character โดยรวมใช่ไหม
เออ
มันจะมีหนุ่ม หนุ่มเกรี้ยวกราด
ไอไอ ไอพระเอกจะเป็นไอตัวเกี้ยวกาด
เกรี้ยวกราด
เธอว่าใคร
นักแสดงวัยรุ่นเหรอ ที่เกรี้ยวกราดแล้วก็
ฉันว่า
ต้องต้องต้องแบบ
เอาในจี
ท็อปท็อป
เอ็ม เอ็ม อ่ะฉันว่ามันก็นักแสดงอยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม แหละฉันฉันฉันว่าคริส
เธอพูด เหรอ
คริสพิรวัตร
ฉันว่าไบร์ทวชิรวิทย์
อุ้ยทำไมอ๋อ
เพราะว่าตอนเนี้ยเขาเขาเป็นแบบ ออร่าแบบซุปตาแล้วก็แล้วก็แบบดูแบบ character ดูเป็นแบบ
เอออาจจะได้ นางเอกล่ะ
นางเอกก็คือเวอร์ชันซีเอ่อเกาหลีก็คือกึมจันดีเหรอ
กึมจันดีถ้าเป็นไต้หวันคือซันชาย
สัญชัย
ซึ่งฉัน ฉันเป็นฉันเป็นซันชาย
กึม เธอเหมือนขึ้นชาย โอเคฉันเป็นกึมจันดี
เธอไม่ใช่กึมจันดี
ฉันคือ
กึมจันไร
โอเคทำไมเธอแย่งมุกฉัน ที่เราคุยกันไว้ฉันนัดจะมาด่าเธอนะ หนังผีเหรอ
อ่ะงั้นไปดูกันค่ะ
ไปดูจ้ะ
เต้น
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดาใครอ่ะ
ใครไว้ดอกหุ่นไม่คุ้นเลยอะ
อุ้ย
ต้องมีน้องวินนะปะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยมีไบร์ท
ใครอ่ะ
ไบร์ทวิน
ไบร์ทเมื่อกี้
เห็นไหม
อุ้ย
เธอถูก
ฉันถูก
แต่ character มันได้นะตัว
เออมันได้มันได้
ไอ้หนุ่มเกี้ยวกาดเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครวะนี่ cast ใหม่ปะเนี่ย
ใครอ่ะ
เอ้ยอันนี้คือ พี่บุ๊กว่ามีคนหนึ่งสูงเกือบสองเมตร
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยวินวินวิน
วินวินเป็นไอ้หนุ่มนั้นแน่เลยอะ ไอ้หนุ่มใส่เสื้อ
โอ้ย
แสดงว่า cast ใหม่สองคน
แคทใหม่ตัวนี้เหรอ
อุ้ย ไอ้ต้องกระต่าย
คุมกระตุย อุ้ยอุ้ยคนนี้ก็ดีนะ
อุ้ยใครอ่ะคนนี้หน้าเหมือนนั้นเลยอ่ะที่วงทีนิตี้อ่ะ
เออเออ โอ้ my god
ตายดิตายดิดอกเป็นเนี้ย
เลิศ อุ้ย ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นักแสดงใหม่ปะ อุ้ยคุ้นคุ้น
ใครวะผู้หญิงอ่ะ
ขอดูข้อมูลในเมนได้ไหม
เอ้ยภาพดีทวีสุขทำนะ ฉันขอดูอันนี้อันหนึ่งฉันว่ามันเท่
อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ไบรท์มีใครบ้างวินเหรอนี่เหรอ
วิน
ตู่เหรอชื่อตู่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 
<laughs> เรามาเดาอะไรเซงกัน
นี่ใครอ่ะ เดวิดไม่รู้
ดีนี่ไม่ใช่ ไมค์เปล่าน้องไมค์ปะเนี่ยน้องไมค์น้องเอ้ยหรืออีกนั่นเปล่าน้องไมค์พกเอาแค่เรามาฝากอ่ะ เนี่ยลายเซ็นเป็นน้องไมค์
เขามีลูกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> ป่านนี้ไม่ใช่น้องแล้ว
ใครวะ
ยังไง
ขอดูหน่อย
ขอดูคอมเมนต์อ่ะ ขอดู description ได้ไหม
โอ้โหคอมเมนต์ไม่ดับอ้าวฝรั่งมาคอมเมนต์นะ
เราโง่ด้วยอ่ะ อุ้ยใครโอเคไม่บอกเหรอ
ไม่บอกว่าเป็นใครอ่ะ
ใครอ่ะไบรท์มีคนเมนต์แต่ว่าไบรท์วินอ่ะฉันเดี๋ยวขอดูใน Twitter ก่อนนะไป
ไบวินก็คือต้องมาแหละ
ไปด้วยกันเลย
ก็คือต้องมาแหละอุ้ยฉันทายไม่ถูกเลยอ่ะไม่มีทั้งคริสพีรวัตรแล้วก็ไม่มีน้ำตาทิพย์นารีของฉันเลยอ่ะ
เธอต้องออกจากช่องนี้ไปแล้ว
ลีถาวลียังไม่มีเลยอ่ะ
รีถาวร
เฮ้ย
Two thousand years later.
Official อย่างเงี้ยหรอ
ดีดู จี เอ็ม ที วี ดิ
จะได้แบบเออ สรุปก็คือจบคลิปก็คือ ก็ไม่สรุปให้เหมือนกันว่าเป็นใครก็เฮี้ยอยู่นะ จบคลิปคืออ่ะจบ แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ
มันยังไม่มีบอกหรือเปล่าวะ
ไลน์ถามพี่บุ๊กดิ
<laughs> คืออะไรถามคนทำไปหรอ
มีชื่อนักแสดงไหมบอกว่ากำลังทำ react อยู่
เอาอย่างนี้ทุกคนเราอ่ะไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเว้ยเดี๋ยวถ้าคนเนี้ยรับอ่ะเราจะ
phone in
phone in หาคุณบุ๊กผู้ที่เป็นคนดูแลใน part ออนไลน์ของ GMMTV แล้วกัน
นี่บุ๊กหน้าตาเป็นแบบนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
แม่คุยได้ไหมแป๊บหนึ่ง
ว่า
แม่
ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ
โห แม่ขอความขอความช่วยเหลือ
คือพวกหนูอะกำลังทำคลิปอยู่แม่แล้วทีเนี้ยประเด็นคือเรารู้แล้วแหละว่าเรามีไบร์ทวินแล้วก็นักแสดงใหม่สองคนใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ว่านางเอกอะคือใครไม่คุ้น
นางเอกชื่อว่า
แล้ว
นางเอกชื่อว่าน้องตู เป็นน้องสาวของเอ่อต้นหนนาดาว
อุ้ยเธอเธอรู
อ๋อใช่ไหมฉันรู้พี่บุ๊กบอกฉันมาหลังไมค์ฉันก็เล่นเชี่ยวไปกันแหละ
้ อ๋อเหรอ
แล้วแล้วแล้วนางเอกเนี่ย
น้องผู้ชายผมยาวอ่ะน้องผู้ชายผมยาวอ่ะที่มัดผมอ่ะ
ผมอยากชื่อเอ่อนานี
ผมยาวชื่อนานิ
นานี้แล้วน้องน้องหน้าโอป้าอีกคนหนึ่งผมสั้น
ใช่ เอ่อชื่อว่าดิว
ดิว
ซึ่ง
มาจากการ cast ใหม่เหรอแม่
น้องดิวน้องนานิและน้องนางเอกเนี่ยคือ cast ใหม่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เฮ้ยแล้วทำไมแม่ไม่ได้เล่นน่ะ
อืมตอนแรกก็เนี่ยสู้กับตูอยู่เหมือนกันเป็น
อ๋อ
ได้รับบทนางเอก
แม่เกือบได้กึมอันนี้ด้วยนะกึมกึมจะไล
แหม กลืมอะไร ถ้าแม่เป็นกลืมอะไรหนูเป็นพระเอกกูกูจุมเพียวเอง
กูจนอ้วน ได้แม่ตอนนี้หนู react ให้แม่แล้ว
แต่หนูสรุปก็ไม่ได้หนูเลยต้องโทรถามแม่เพราะหนูหาข้อมูลแล้วมันมีแต่แฟนคลับที่มาเม้นเป็นภาษาอังกฤษเพราะหนูแปลไม่ออก
เออ ใช่พวกหนูแปลไม่ออก
เออลองอ่านหน่อยภาษาอังกฤษ
ได้เลยขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะโห
สวัสดีค่ะ อ่ะเห็นไหม
ข้อสรุป
เรามี phone in
เรามีมีน้องไบร์ทน้องวิน
น้อง
น้องนานิ
น้องหน้านี้แล้วก็น้องดิว
น้องดิวอ่ะ
บุ๊ก send photo นี่ไงเต็มเลย
ขี้เกียจไป insert รูปแล้วให้ทุกคนดูนี้เลย
น้องวีนเมทวีนรับบทเป็นกวิน
อ่า
กวินกวิน และ
ทำไมเขามีวันเกิดด้วยอ่ะ
ฮะ
น้องวินรับบทเป็นกวินอ่ะ
เออ
น้องบายโอ้ยลุคนี้คือตายฟาดมากแม่
ดีมากเลยอ่ะ น้องไทม์แล้วก็เป็นไทม์อุ้ย
รับบทเป็นน้องไท
เขาจะมีจิ้นกันไหมเธอ
ม์ ไม่ได้ดิเรื่องนี้ต้องไม่ใช่นางเอก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ น้อง น้องดิว
น้องอุ้ยเชื่อคนนี้
น้องดิวน่ารักอ่ะ
น้องดิวได้เลยนะคนนี้แน่นอนที่จะสูงนี่ไงสูงร้อยเก้าสิบเซนติเมตรบ้าป่ะคุณพี่
ไอจี ดิว underscore J อะไรอ่ะ J
เจ
S U
น้องดิวรับบทเป็น
เรน
เรน
เรน นานี้ รับบทเป็น เอ็ม เจ
นานีรับบทเป็น เอ็ม เจจ้า
คนนี้ต้องเป็นประมาณไหนนะมึงในเรื่องอะ
bad bad
แบดแบดปะใช่ไหมจะเนี่ยดูลุก
ตัว bad bad แต่ว่าเป็นตัวช่วยนะ
นี่เลยน้องตู
น้องตู
น้องสาวต้นหนนาดาว
รับบทเป็นกอย่าอุ้ยชื่อไทยคือกอย่าไปเลย
เย่ แล้วเธอคือถ้าเป็นเธอรับบทเป็นชื่อไทยเธอน่าจะชื่อ
ฉัน
ป่าดิบชื้น
คือกอย่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นกอย่าที่อื่น มันยุบยับที่อื่นฉันไม่ต้อง
ไม่เรียกว่ากอ
เป็นไร
พง
อ๋อถ้าเป็นอ้าว
คุณผู้ชมหายไปไหน
ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่ใช่ชื่อกอย่า
เธอชื่อ
ฉันจะชื่อ พง พงย่าฉันชื่อพงย่า
ถ้าเป็นฉัน โอเคฉันจะเป็นตัวเล็กๆน่ารัก
เธอไม่ใช่ถ้าเป็นเธอเธอจะไม่ชื่อกอย่า
ฉันชื่อ หย่อม
เกลียดคำว่าหย่อมอะ
หย่อมน้องหย่อมย่า
Later.
แต่พูดถึง เอฟ โฟร์ กับความ ความผูกพันของเรากับ เอฟ โฟร์ เนี่ยฉันอะพูดเลยว่าฉันดูมาตั้งแต่ภาคไต้หวันนะแต่ก่อนมัน on air ที่ช่องสามอะฉันนอนดูทุกคืนเลยนะเธอ แล้วฉันก็จินตนาการว่าฉันน่ะเป็นซันชาย
หุ้ย
จริงๆเด็กๆเคยเป็นไหมฉันชอบเล่นละครคนเดียวบนเตียงตอนแม่ไม่อยู่อะ จริงๆฉันแบบเอาผ้าขนหนูมาทำเป็นผมใช่ไหมแล้วฉันก็แบบถ้าฉากนางเอกเป็นลมฉันก็จะแบบนี้ลงไปบนเตียงใช่ไหมฉันก็
เธอกั้นหายใจจริงๆไหม
ฉันก็เห็นเหมือนตายเลยจริงๆแล้วฉันก็แบบ
ใช่ใช่เหมือนตายเลยใช่ฉันก็เป็น
feel ว่า feel ว่าพระเอกอะมายกฉันแล้วฉันก็จะแบบลอยขึ้นมาเองอะเหมือนพระเอก
หุ้ยฉันว่าฉันหนักแล้วนะฉันว่าเธอเธอหนักกว่า
ฉันเล่นอย่างนี้จริงๆอันนี้กูไม่ได้ตอแหลนะอันนี้กูอินมากแล้วพอมาเป็นภาคเกาหลี
เออ
ก็อินอีกแต่ก่อน
กึมจันดี
สมัยก่อนมันจะไม่มีพวก Netflix หรือเว็บใช่ไหม
เราต้องเรียนนี้นี่อ่าโคตรฮิต
ไม่
เคซีรี
ฉันไปซื้อซีดีตลาดกำมันหลักที่เขาไลฟ์เถื่อนน่ะ มาดู
ทำไมทำไมสมัยนั้นฉันต้องเคซีรีส์อ่ะ
ฉันไม่รู้จักฉันคนจังหวัดราชบุรีเน็ตฉัน บ้านฉันอยู่ติดภูเขาอำเภอโพธารามติดเขาเลย
สถานที่ท่องเที่ยวคือเขางู
เน็ต ใช่เน็ตเจ้าเดียวที่เข้าถึงฉันคือ Cat Telecom อุ้ยพูดไปก็ไม่ได้ซึ่ง
โอเค
เออสัญญาณอะดูซีรีส์ไม่ได้
เอ๊ะ
ก็เลยต้องไปนั่น ซื้อแผ่นที่ตลาดกำมันหลักมาดูแล้วฉันก็เป็นกึมจันดีไง ฉันชอบมากฉากที่มันโดนแกล้งกลางโรงเรียนที่มันโดนเอาไอ้นั่นน่ะ
ฉันจำไม่ค่อยกึมจันดีจะชอบ
ลานซักรีดลานซักรีดบ้านเป็นลานซักรีด
ใช่เรื่องนี้ไหม จะชอบจะชอบใส่กางเกงกางเกงกางเกงแล้วมีกระโปรงใช่ใช่คนนี้ปะใช่ไหม
ใช่ใช่ชุดโรงเรียนมันจะโปรงสั้นๆและฉากที่ฉันเอาไปเล่นบนเตียงคนเดียวคือฉากที่นางเอกโดนเพื่อนทั้งโรงเรียนรุมแกล้งเอานู่นเอานี้ปาแล้วก็เอาอีที่ดับเพลิงอะ
เออ เออ
ฉีดแล้วแบบล้มล้มจักรยานล้มมาแล้วแล้วก็พระเอกก็วิ่งมาแล้วก็
เออ
ชี้หน้าด่าแล้วก็ช้อนแล้วฉันก็เล่นฉากนั้นบนเตียงฉันก็
ใครซ้อนเธอ
ไม่มีใครช้อนฉันช้อน
พระเอกทิพย์เหรอพระเอกทิพย์
ฉันพระเอกทีมฉันก็แบบ feel ว่า โอ๊ยแล้วก็จับได้เลย กูกระเทยตั้งแต่เด็กเลยค่ะเล่นละครอ่ะ
แล้วเจ้าบทบาทด้วยทำไมโตขึ้นไม่เป็นดาราวะ
ชอบบ้าฉันชอบมาก ก็นี่นะฝากอุ้ยอย่าให้เห็น
อ๋อว่าเราคุยอะไรกันเหรอ
อ่ะฉันขอนี่แล้วกัน
โอเค
ฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้าชอบกดไลค์ก็ใช้กดแชร์
นะคะ
ให้คลิปของโฮเราด้วยแล้วก็ ใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมไปดูรายการนางแมวป่านะวันนี้เราใช้ฉากของป้าป้านาฟี
ใช่แล้วก็อีกหลายรายการติดตามกี้สดอบโซยคุณมัมว่ามีอะไรอีก
โอ้ยถ้าเออไปดูอะเยอะ
พิพาแอนมามาโบมีอะไรอีก หกก็ดีไง
หกก็ดีหกก็ดีหกก็
หกก็ดี
คุณผู้ชมไหว้แหละ
อ่ะ
กลับไปในช่องนางแมวป่านะแล้วก็
มันจะมี playlist หนึ่งที่ชื่อว่าหกก็ดี
หกก็ดี search ก็ได้หกก็ดีมันคือรายการยุคบุกเบิกของพวกเราเราอยากให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งคุณผู้ชมช่วยไป
อืม generation ใหม่
active มันหน่อยไปคอมเมนต์อะไรก็ได้แบบอยากให้กลับมาทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนที่ออฟฟิศเราเห็นแล้วอยากขอได้สนับสนุนพวกเรา
ใช่บอกว่ามาจากหกก็ได้ในเมนมาจากหก
บทเออมาจากโฮ ช่วยหน่อยนะคุณผู้ชมว่าแหละว่าแหละ
<laughs> ไม่งั้นไม่ได้ทำเลยนะ
ถึง ถึงแม้คลิปนี้คนจะอยู่ห้าสิบคนก็ขอให้ห้าสิบคนเนี้ยไปไปดูหน่อยว่าแหละสละเวลาหน่อยวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
เออ บายบายจ้า